สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะวันนี้วิชาสังคมนะคะ สัปดาห์ที่ สิบ ชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และก็ระเบียบวิธีเวียนเทียนการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ หน่วยการเรียนรู้นี้เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบห้า ตัวชี้วัดก็คือ ส หนึ่งจุดสอง ม หนึ่งทับห้า อธิบายประวัติความสำคัญและปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่ตนนับถือตามที่กำหนดได้ถูกต้อง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ระเบียบพิธีและการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สอง มีความรู้ความเข้าใจจำแนกเหตุการณ์สำคัญ และการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สาม เห็นคุณค่าและความสำคัญในการปฏิบัติตนและเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนด้วยนะคะ เมื่อทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรียบร้อยแล้ว ก็มาเรียนกันเลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นคำถามนะคะ นักเรียนรู้จักวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใดบ้าง ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร อ่า วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ประวัติและความสำคัญวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและการปฏิบัติตน วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันแรกนะคะ นั่นคือวันมาฆบูชา ประวัติความเป็นมาของวันนี้ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา และมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน สี่ ประการ ที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต คือ หนึ่ง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สอง พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า สาม พระสงฆ์ที่มาประชุมล้วนเป็นพระอรหันต์ สี่ เป็นวันที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์คือวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม ข้อควรปฏิบัตินะคะของเราชาวพุทธศาสนิกชนก็คือบำเพ็ญกุศลโดยการตักทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ สวดมนต์ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ นำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียนนะคะ เพื่อระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย วันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะคะ คือวันวิสาขบูชา ประวัติความเป็นมาของวันนี้ก็คือเป็นวันที่มีเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า สาม เหตุการณ์ นั่นก็คือประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน ทั้งสามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันเดียวกัน แต่แตกต่างกันเพียงปีที่เกิด นั่นก็คือตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ข้อควรปฏิบัตินะคะ ก็คือการทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนาในตอนเช้า ทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยการทำสมาธิ ไปเวียนเทียนที่วัดนะคะ หรือพุทธศา พุทธสถานอื่นๆ เช่นพุทธมณฑล เป็นต้น วันอัฐมีบูชานะคะ ประวัติความเป็นมาของวันนี้ก็คือเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระที่เมืองกุสินารา ซึ่งตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก โดยนับถัดจากวันวิสาขบูชาไปแปดวันนะคะ ในปัจจุบันทางราชการไม่จัดเป็นวันหยุดราชการ แต่มีพิธีการปฏิบัติเช่นเดียวกับวันวิสาขบูชา และก็วันมาฆบูชา ข้อปฏิบัตินะคะ ในวันนี้ก็คือน้อมใจระลึกถึงเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในวันอัฐมีบูชา ทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ นำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียนเป็นพุทธบูชา อีกวันหนึ่งนะคะคือวันอาสาฬหบูชา ประวัติความเป็นมาของวันนี้ก็คือตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เหตุการณ์ที่สำคัญก็คือที่เกิดขึ้นนะคะมีอยู่สามประการดังนี้ หนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงแสดงประถมเทศนาคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะที่ป่าอิสิตมนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสีได้แก่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้แก่โกณฑัญญะ วัปปะ อัสสชิ มหานามะ และก็ภัททิยะนะคะ สอง ผลของการแสดงธรรมทำให้หัวหน้าปัญจวัคคีย์ได้ดวงตาเห็นธรรม เกิดพระภิกษุรูปแรกในพุทธศาสนาก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ สาม เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สาม นั่นก็คือมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ข้อควรปฏิบัติในวันนี้ก็คือไปทำบุญตักบาตร ไปเวียนเทียน เช่นเดียวกับวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และก็วันอัฐมีบูชา วันธรรมสวนะนะคะ วันธรรมสวนะเรียกอีกอย่างว่าวันพระนะคะ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ ความสำคัญของวันธรรมสวนะเป็นประเพณีในการฟังธรรม เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลได้รับการอบรมให้ครบถ้วนด้วยบุญกริยาวัตถุสาม นั่นก็ได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา ทานก็ได้แก่การนำภัตตาหารและของไปถวายพระ ศีลก็ได้แก่การรักษาศีลแปดหรือศีลห้า ภาวนาก็ได้แก่การปฏิบัติดีประพฤติชอบ ข้อควรปฏิบัติในวันนี้นะคะ หลังถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์และสามเณรแล้ว พุทธศาสนิกชนพร้อมกันที่ศาลาหรืออุโบสถ เพื่อทำการสวดมนต์สมาทานศีลและรับศีลเมื่อสมาทานศีลเสร็จแล้วนะคะ พุทธศาสนิกชนอาราธนาธรรม แล้วก็ฟังธรรมเทศนา อ่า อีกวันหนึ่งนะคะ วันเข้าพรรษา ประวัติความเป็นมาก็คือวันนี้นะคะ เริ่มในสมัยพุทธกาลเมื่อเข้าสู่ฤดูฝน พระบางรูปที่ไม่ได้หยุดค้างอยู่ที่วัด จาริกไปที่ต่างๆ ได้เดินไปเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาวนาเสียหาย ชาวบ้านจึงตำหนิติเตียนนะคะ เมื่อความทราบถึงพระพุทธเจ้าจึงทรงให้มีบัญญัติพระวินัย ให้พระภิกษุทุกรูปอยู่ประจำที่วัดในฤดูฝนเป็นเวลาสามเดือน โดยมีข้อยกเว้นให้พระภิกษุนะคะ สามารถไปจำพรรษาที่อื่นได้ แต่ไม่เกินเจ็ดวัน เช่น การไปดูแลพระอุปัชฌาย์ที่อาพาธ หรือไปดูแลบิดามารดาที่เจ็บป่วย วันเข้าพรรษานะคะ ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ข้อควรปฏิบัตินะคะ ในวันนี้ก็คือทำบุญตักบาตร ถือศีล ฟังพระธรรมเทศนา งดอบายมุข และก็ความชั่วต่างๆ ถวายเครื่องสักการะบูชาแด่พระสงฆ์ เครื่องสักการะนั้นนะคะ นิยมถวายดอกไม้ ธูปเทียน ผ้าอาบน้ำฝน นอกจากนี้ยังนิยมหล่อเทียนพรรษาไปถวายวัด ให้พระภิกษุใช้จุดบูชาพระประธานในโบสถ์นะคะ วันออกพรรษา ประวัติความเป็นมาก็คือในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งแยกย้ายกันไปจำพรรษาอยู่ตามอารามต่างๆนะคะ พระภิกษุเหล่านั้นเกรงว่าจะเกิดความขัดแย้งกัน ทะเลาะวิวาทกันเมื่ออยู่รวมกัน จึงทำได้ทำกติกาว่าจะไม่พูดกันตลอดพรรษา เมื่อพระองค์ทรงทราบและตำหนิว่าอยู่กันเหมือนฝูงปศุสัตว์ และมีพุทธานุญาตให้พระภิกษุกระทำการปวารณาต่อกันหนึ่งวัน ก็คือการอนุญาตให้พระภิกษุว่ากล่าวตักเตือนกันด้วยด้วยเมตตาจิต วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ข้อควรปฏิบัติในวันนี้ก็คือทำบุญตักบาตร รักษาศีล แล้วก็ฟังธรรม วันเทโวโรหณะ วันนี้นะคะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ใน ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งนะคะ หลังจากที่พระองค์ทรงจำศีลจำพรรษาเป็นเวลาสามเดือนแล้วนะคะ ตามตำนานกล่าวว่าในพรรษาที่เจ็ดนะคะ พระพุทธเจ้า ได้ครูขอแก้ไขนะคะนักเรียน ประวัติความเป็นมานะคะ ในวันเทโวโรหณะตรงกับแรมหนึ่งค่ำนะคะ เดือนสิบเอ็ด พระพุทธเจ้านะคะได้ขึ้นไปโปรดพุทธมารดานะคะ บนชั้นดาวดึงส์นะคะ แล้วก็อยู่ในพระองค์ขึ้นไปตอนที่พระองค์ ได้พรรษาที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นหนึ่งพรรษานะคะ จนถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจึงเสด็จลงมาจากสวรรค์นะคะ ชั้นดาวดึงส์มาประทับที่เมืองสังกสะ พระภิกษุและพุทธศาสนิกชนนะคะ ได้มารับเสด็จพระพุทธองค์เป็นจำนวนมาก พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้เตรียมอาหารมาใส่บาตรพระพุทธเจ้าและพระภิกษุที่ไปรับเสด็จด้วย จึงมีประเพณีตักบาตรในวันนี้ขึ้น เรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะ ข้อควรปฏิบัตินะคะ อาหารที่เตรียมตักบาตรเป็นพิเศษในวันนี้ก็คือข้าวต้มลูกโยน บางวัดอาจจะจำลองเหตุการณ์วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากตักบาตรแล้วก็จะมีการอาราธนาศีล สมาทานศีล รักษาศีล ฟังธรรม ทำสมาธิ แผ่เมตตา และกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับและก็สรรพสัตว์ อ่ะ มาดูระเบียบพิธีเวียนเทียนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ การปฏิบัติในการเวียนเทียนนะคะหนึ่งทางวัดจะทำการแจ้งเวลาในการประกอบพิธีให้ทุกคนได้ทราบนะคะเมื่อถึงกำหนดเวลาพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนก็จะมาพร้อมกันที่หน้าอุโบสถหรือลานเจดีย์พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียน หัวหน้าสงฆ์ก็จะจุดธูปเทียนนะคะทุกคนก็จะจุดธูปเทียนตามแล้วก็ประนมมือหันหน้าเข้าปูชนียสถาน ประธานสงฆ์ในพิธีก็จะกล่าวบูชาพระรัตนตรัยและนำกล่าวบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะพระสงฆ์ในพิธีและพระภิกษุก็จะเดินนำแถวถือดอกไม้ธูปเทียนเวียนทางขวาจนครบสามรอบ ในในขณะที่เวียนเทียนนะคะให้สวดสรรเสริญพระรัตนตรัยเมื่อเวียนครบสามรอบแล้วนำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาตามที่เตรียมไว้นะคะ จากนั้นประชุมพร้อมกันในอุโบสถหรือศาลาการประเรียนทำวัดสวดมนต์ร่วมกันฟังพระธรรมเทศนาถึงความสำคัญของวันสำคัญนั้นนะคะหนึ่งกันเป็นการจบพิธีเวียนเทียนนะคะ อ่ามาดูสรุปนะคะระเบียบพิธีเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันที่มีการประกอบพิธีมีวันอะไรบ้าง วันที่ประกอบพิธีเวียนเทียนนะคะมีวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาวันอาสาฬหบูชา การปฏิบัติตนในวันนี้นะคะก่อนที่จะเข้าก่อนที่จะไปร่วมพิธีเวียนเทียน ต้องชำระร่างกายให้สะอาดแต่งกายสุภาพเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็ไปตามเวลาที่วัดประกอบพิธีกรรมเมื่อไปถึงแล้วนะคะผู้นำนะคะผู้ผู้นำพระสงฆ์ก็จะให้นักเรียนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะคะคำถวายดอกไม้ธูปเทียนเมื่อกล่าวเสร็จนะคะก็จะเดินเวียนขวารอบพุทธสถานสามรอบรอบที่หนึ่งนะคะให้กล่าวคำบูชาสรรเสริญพระพุทธรอบที่สองกล่าวคำบูชาสรรเสริญพระธรรมรอบที่สามกล่าวคำบูชาสรรเสริญพระสงฆ์สถานที่ที่เราจะไปเวียนเทียนกันนะคะก็จะมีพระอุโบสถเจดีย์วิหารความสำคัญในการเวียนเทียนนะคะ เป็นวันที่ทำให้ชาวพุทธเนี่ยระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ให้ชาวพุทธได้บำเพ็ญความดีนำหลักธรรมไปปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตเป็นการสืบทอดจำลงรักษาพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป สรุปนะคะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พระพุทธศาสนิกชนบำเพ็ญความดีเพื่อบูชาและระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ในชั่วโมงนี้นะคะไม่มีแบบฝึกทักษะแต่มีการทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ ค่ะเมื่อนักเรียน ทำแบบทดสอบหลังเรียนแล้วนะคะ ก็ ให้นักเรียนไปทบทวนบทเรียนอีกรอบนะคะเพื่อความเข้าใจให้มากขึ้นนะคะในชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ